สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง
วันนี้พบกับช่อง
Big Family
Big Family ของเรา วันนี้พบกับน้องญาดาจ้า
กับป๊าป๊าค่ะ
<laughs> วันนี้เรามีขนมอะไรมาให้เพื่อนๆดู
มี
ขนมจาก
MOC
MOC ของญาดารสอะไรเอ่ย
และสตรอเบอรี่
ให้เพื่อนๆดูหน่อยรสสตรอเบอรี่ของป๊าป๊าเป็นMOC
นี่ค่ะ
Cookie รสน้ำผึ้งฮันนี่นะ
นี่น้ำผึ้ง
อันนี้เราซื้อมาจากร้าน CJ
อ้าวอันนี้มันกลับได้เลย
นี่ไงมันมีสองแบบ นี่ตั้งอย่างนี้ได้ นี่คู่กันให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่จับด้านนี้จับ นี่
งั้นเรามาแกะกันชิมกันเลย
เราลองชิมกันดูเลยนะ ไปเลย
โอ้ยแกะไม่ได้ต้องใช้
แกะได้ไหม
ไม่มีรอย
มีอะไรไหมฮึบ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 ดูซิใครจะแกะได้ก่อน
มาแกะ
นี่ป๊าป๊าแกะได้แล้ว นี่เป็นอย่างนี้ฮึบมันมีหนึ่งห่อ
จะแกะรอยให้มันก่อน
มันมีสองห่อจ้า นี่ของป๊ามีสองห่อ อันนี้เราต้องเทใส่ถ้วย
แกะไม่ได้ไปแกะให้หน่อย
อันนี้เราต้องเทใส่ถ้วยให้เพื่อนๆดูด้วยนะ โหแกะยากจัง นี่เราแกะถุงนั้นก่อนเลย นี่ อันนี้รสน้ำผึ้งนะ นี่ของยาดารส อันนี้รสน้ำผึ้งจะเป็นสีนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นของรสสตรอเบอรี่จะเป็นสีนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนสองสี อันนี้รสอะไรเอ่ย ชิมเลยเหรอ ไม่รอป๊าเลยเหรอ
อร่อย
หอมไหม
ฮะ ลองชิมดิ
อย่า
อันนี้สตรอเบอรี่
อร่อยอ่ะหอมดี ชิมสตรอเบอรี่ดิ
เอามาปนกันเลย
เฮ้ย สตรอเบอรี่นะ
นี่สตรอเบอรี่น่า
<laughs> นี่สตรอเบอรี่เป็นแบบนี้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่สตรอเบอรี่เป็นแบบนี้นะ
เยอะ
ส่วนอันนี้เป็น ชิมยัง อันนี้รสน้ำผึ้ง น้ำผึ้งจะเป็นรูปหน้าหมี นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน หน้าหมีส่วนสตรอเบอรี่จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย
สตรอเบอรี่อร่อยมาก
มาชิมพร้อมกันเลยนะ
ปัง
สตรอเบอรี่อร่อยอ่ะ มันมีไส้ข้างในอ่ะ ส่วนอันนี้
ได้แล้วเหรอ
อร่อย
ได้แล้ว
อ่ะป้อนกันป้อน 1 2 3 อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวเพื่อนๆไปกินต่อกันก่อนนะ บ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้อย่างนี้นะ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องญาดากับป๊าป๊าด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดี